เดี๋ยวให้พี่ภูดูขนมอันนี้
ก็ฮัลโหลสวัสดีครับ กับผมใน Big Boy Casting Gamer Thailand นะครับ วันนี้ก็มาโปรโมท CHANNEL ให้ FLYNERD YouTube นะครับ FLYNERD YT ก็ โปรโมทจากกิจกรรมนะครับ เขาก็ทำอะไรไม่รู้ครับ เกมอะไรเนี่ย แต่ เกมก็ ครับสวายว่าเกมอะไรดี เกมอะไร นี่ครับหลายเกมครับ เขาทำ ก็ตอนนี้มีอยู่ 83 subscribe นะครับ มีอยู่ 83 subscribe ก็ ไปกดติดตามเขาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ กดติดตามเขาด้วยนะครับ แล้วก็ ไม่รู้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ กดติดตามเขากด sub เขาด้วยนะครับสวัสดีครับ